ตอนที่ 1149 กายเซียน ซูผิงควบมาบนถนนอย่างรวดเร็วราวกับภูตผีและในไม่ช้าก็ไล่ตามนิกายถามหาสวรรค์ คนนี้ดูเหมือนจะเป็นเทพดวงดาว ซูผิงมองร่างงดงามที่ไม่เปื้อนควันหรือฝุ่นแม้แต่น้อยแม้ว่าเขาจะไม่มีพลังบ่มเพาะและไม่สามารถรับรู้ได้ในตอนนี้แต่เขายังคงมีความรู้สึกตามสัญชาตญาณทางร่างกายของเขาและเขาสามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันเล็กน้อยมีเพียงเทพดวงดาวเท่านั้นที่จะทำให้เขารู้สึกเช่นนี้ ฟีนิกซ์ส่งเสียงร้องตลอดเวลาและบินไปยังตึกสูงในเมืองนี้ก่อนจะหยุด ด้านนอกตึกสูงนี้เป็นลานขนาดใหญ่ที่มีคนจำนวนมากรวมตัวกันมีเสายักษ์สีขาวเงิน9ต้นที่มีลวดลายมังกรบนเสาและดูเหมือนจริง ในขณะนี้กลุ่มศิษย์รุ่นเยาว์สวมชุดคลุมสีขาวราวกับหิมะยืนลอยอยู่ในอากาศอยู่หน้าเสาเงิน9ต้น หน้าเสาแต่ละต้นมีผู้คนอยู่มากมายส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของตระกูลที่มั่งคั่งยังมีชายชราที่สง่างามและสูงส่งอีกด้วย ผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสหลายคนบนตึกสูงเห็นรถลากของนิกายถามหาสวรรค์และรีบทักทายด้วยความเคารพอย่างสูง สถานการณ์เป็นยังไงบ้างมีลูกศิษย์ที่โดดเด่นหรือไม่ร่างที่สวยงามและละเอียดละออลงมาดลากดูเหมือนจะมาพร้อมกับเมฆและหมอกใบหน้าถูกปกคลุมด้วยหมอกจนมองไม่ชัดเห็นเพียงดวงตาใสกระจ่างที่สามารถสะกดทุกสายตาได้ รายงานผู้อาวุโสการทดสอบเพิ่งเริ่มต้นขณะนี้มี3คนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นเกิดมาพร้อมกับกายเซียนและมีศักยภาพที่จะเป็นศิษย์สายในชายชราชุดแดงตอบด้วยความเคารพ จริงหรือข้าได้ยินมาว่าตอนนี้มีอัจฉริยะมากมายถือกำเนิดและทุกนิกายต่างก็กำลังรับสมัครศิษย์ดูเหมือนว่าจะไม่เลวร้ายหญิงสาวพยักหน้าเบาๆและบินไปที่ขอบตึกสูงมองลงมา ใต้อาคารสูงใหญ่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนราวกับฝูงมดรวมตัวกันอยู่ด้านนอกเสายักษ์ทั้ง9ต้นแถวยาวคดเคี้ยวราวกับงู นี่คือการรับสมัครศิษย์ ในฝูงชนซูผิงที่รีบมายังขอบด้านนอกของลานชะลอตัวลงและรวมเข้ากับฝูงชนเมื่อได้ยินการสนทนารอบๆตัวเขาเขาก็เข้าใจในทันที ที่นี่นิกายที่ชื่อว่านิกายถามหาสวรรค์กำลังรับสมัครศิษย์และเสายักษ์สีขาว9ต้นจะทำการทดสอบพรสวรรค์ด้านการบ่มเพาะของทุกคน ผู้ที่บรรลุมาตรฐานจะสามารถเข้าสู่การทดสอบของนิกายถามหาสวรรค์ซึ่งคาดว่าจะต้องเกิดมาเป็นตระกูลเซียนกันซะส่วนใหญ่ ครั้งก่อนที่ข้าไปทดสอบที่นิกายกระบี่ครามผู้ตัดสินบอกว่าข้ายังมีคุณสมบัติไม่พอและต้องรอไปก่อนแต่ครั้งนี้พ่อของข้าได้ซื้อยาบำรุงมาเสริมสร้างร่างกายข้าข้าไม่รู้ว่าครั้งนี้ข้าจะผ่านได้ไหมข้อกำหนดต้องสูงกว่านิกายกระบี่ครามแน่ นิกายถามหาสวรรค์เป็นนิกายอันดับหนึ่งในทวีปส่วนนิกายกระบี่ครามไม่มีอะไรนอกจากตัวสั่นเมื่ออยู่ต่อหน้านิกายถามหาสวรรค์ ข้าทดสอบมันด้วยเข็มเซียนที่บ้านมันเป็นระดับสีม่วงข้าไม่รู้ว่าจะตรงตามความต้องการของนิกายถามหาสวรรค์หรือไม่ พูดยากข้าได้ยินมาว่าการทดสอบของนิกายถามหาสวรรค์นั้นไม่แม่นยำนักคุณสมบัติในการทดสอบของนิกายถามหาสวรรค์นั้นเข้มงวดอย่างมากในเรื่องคุณสมบัติเซียนเว้นแต่จะเป็นระดับทองคำถึงจะสามารถก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง คนรอบข้างพูดคุยกันเรื่องต่างๆดวงตาของซูผิงกระพริบเล็กน้อยเขาคิดว่ามันน่าสนใจ เขากำลังหาสถานที่ฝึกฝนและพัฒนาฐานบ่มเพาะของเขาให้ไปถึงระดับดวงดาวโดยเร็วที่สุดดูเหมือนว่านิกายถามหาสวรรค์จะเป็นสถานที่ที่ดี เขาเบียดผ่านฝูงชนและไปที่ด้านหน้าเสาสีขาวเงิน เจ้าจะทำอะไรอยากเข้าแถวก็จ่ายมาก่อนอย่ามาแซง ชายหนุ่มสวมเครื่องแบบสีเขียวที่แข็งแรงหลายคนซึ่งเป็นกลุ่มรักษาความสงบเรียบร้อยเข้ามาหยุดซูผิง ซูผิงรู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานที่อ่อนแอลงจากหลายคนเห็นได้ชัดว่าฐานบ่มเพาะนั้นไม่สูงพวกเขาไม่สามารถบินในอากาศได้แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ต้องจ่ายข้าไม่มีเงินข้าขอใช้อะไรแลกเปลี่ยนได้ไหมซูผิงกล่าว ไอ้ตัวประหลาดนี่มาจากไหนไม่มีเงินแล้วจะแลกด้วยอะไรชายหนุ่มคนหนึ่งขมวดคิ้วมองซูผิงขึ้นลงสงสัยเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายแปลกๆของซูผิงเล็กน้อย ซูผิงเพิ่งมาถึงที่นี่และไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาดูแปลกไปเล็กน้อยในชุดทันสมัยแต่ซูผิงไม่สนใจเขาตรวจสอบในใจและแอบโล่งใจเมื่อพบว่าพื้นที่เก็บของของระบบสามารถเปิดได้ สมบัติมากมายที่เขาได้มาอยู่ในโลกใบเล็กของเขาเองแต่ตอนนี้อาณาจักรของเขากำลังถดถอยและเขาไม่สามารถเปิดโลกใบเล็กของเขาได้ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจึงไม่สามารถเอามันออกมาได้ โชคดีที่พื้นที่จัดเก็บของระบบไม่ต้องพึ่งฐานบ่มเพาะของเขา ดูเหมือนว่าเราต้องเก็บสกุลเงินแข็งไว้ในพื้นที่จัดเก็บของระบบในอนาคตซูผิงแอบพูดในใจ พื้นที่จัดเก็บของระบบนั้นดีสำหรับทุกสิ่งแต่พื้นที่นั้นเล็กซึ่งต้องใช้เก็บเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แค่นี้พอไหม ซูผิงนำอาหารอสูรออกมามันเป็นของที่ถ้าซื้อขายในร้านต้องใช้แต้มพลังหลายพันมันเป็นอาหารอสูรที่ถูกที่สุดในพื้นที่เก็บของของเขา เอย่าเซียนช่างเป็นกลิ่นอายที่รุนแรงเสียนี่กระไรพวกต่างตกใจเล็กน้อยพวกเขาไม่คิดว่าซูผิงจะหยิบย่าเซียนออกมาและเห็นได้ชัดว่ามันเป็นย่าเซียนระดับดีศิษย์ของนิกายคงไม่สนใจมากนักแต่สำหรับพวกเขาศิษย์ทางโลกของนิกายถามหาสวรรค์ยังไม่ใช่ศิษย์สายนอกด้วยซ้ำมันคือสมบัติ เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนชายหนุ่มคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะมองซูผิงดวงตาของเขาดูตื่นเต้นเล็กน้อย ซูผิงพยักหน้า น้องชายข้าช่วยเจ้าออกเงินสำหรับการทดสอบเองเจ้าเก็บสิ่งนั้นกลับไปเถอะจู่ๆก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น ชายหนุ่มสองสามคนที่อยู่ใกล้ๆต่างตกตะลึงมองดูเพื่อนตัวเองด้วยความประหลาดใจทุกคนตกตะลึงเล็กน้อย ย่าเซียนนี้กำลังจะตกมาอยู่ในมือของพวกเขาแล้วผู้ชายคนนั้นจะเข้ามายุ่งทำไม จางจิงเจ้า เจ้าคิดจะทำอะไร พวกเขาไม่สามารถระงับความโกรธได้แต่พวกเขาไม่กล้าส่งเสียงดังเพราะกลัวว่าจะดึงดูดความสนใจของศิษย์คนอื่นๆไม่เช่นนั้นสิ่งนี้จะไม่ตกอยู่ในมือกับพวกเขา ชายหนุ่มชื่อจังจิงไม่ได้พูดอะไรมากแต่หยิบเงินจากแขนของเขาออกมาแล้วพูดกับซูผิงน้องชายย่าเซียนนี้มีค่ามากเจ้าสามารถใช้มันในการฝึกฝนของเจ้าในอนาคตและการทดสอบนี้ค่าใช้จ่ายไม่ได้มากมายอะไรย่าเซียนนี้แลกได้กับการทดสอบพันครั้ง ซูผิงผงะและรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างเป็นคนดีเขาดึงย่าเซียนคืนแม้ว่าเขาจะต้องการมอบมันให้อีกฝ่ายโดยตรงแต่เมื่อคิดดูแล้วมันอาจจะส่งผลเสียต่ออีกฝ่ายก็ได้ เขาเลยพูดขึ้นทันทีว่าชื่อของเจ้าคือจางจิงใช่ไหมข้าจะจำไว้และชดใช้ให้ภายหลัง จางจิง ซูผิงตบไหล่เขายิ้มนิดๆแล้วเดินจากไปเข้าแถว คนสองสามคนในบริเวณใกล้เคียงดูตกตะลึงและหนึ่งในนั้นก็พูดอย่างมีมนุษยธรรมเขาหมายความว่ายังไงเขาทำแบบนั้นเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นจดจำความเมตตาของเขาเอาไว้อย่างนั้นหรอ คนอื่นๆมองหน้ากันและนึกถึงพฤติกรรมของจางจิงทันทีและทันใดนั้นก็โกรธ การขายหญ้าเซียนนี้และแบ่งกันสามารถก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย จางจิงเจ้าทำแบบนี้เจ้าจะชดใช้ให้เรายังไงหนึ่งในนั้นโกรธและมีสีหน้าเย็นชา เมื่อจางจิงเห็นซูผิงเดินจากไปความอ่อนโยนของเขาก็หายไปเปลี่ยนเป็นจริงจังทันทีชดใช้ใครจะเอาหญ้าเซียนมาแลกกับเงินเจ้ากล้าพูดว่าเขาไม่ใช่ศิษย์ของตระกูลใหญ่อย่างนั้นหรอเขายังแต่งตัวแปลกมากบางทีอาจจะเป็นนายน้อยของตระกูลใหญ่ที่แอบออกมาเล่นและการที่เจ้าไปหลอกเขาอาจส่งผลกระทบตามมาก็ได้ พวกเขาหลายคนผงะไปครู่หนึ่งและทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ซูผิงนั้นฟุ่มเฟือยเกินไปจริง ชายหนุ่มที่คิดจะหลอกซูผิงก่อนหน้านี้ขมวดคิ้วโดยรู้สึกว่าสิ่งที่จางจิงพูดนั้นไม่สมเหตุสมผลแต่ก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติเช่นกัน จางจิงเพิกเฉยต่อพวกเขาแต่มองไปที่แผ่นหลังของซูผิงสำหรับข้าอาจเป็นโอกาสพูดง่ายๆก็คือข้าจะเป็นศิษย์สายนอกอย่างแน่นอน เขามีแผนเล็กๆในใจของเขา ในยุคเซียนอัจฉริยะนับไม่ถ้วนเหมือนปลาคาร์ฟที่ข้ามแม่น้ำและมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีคุณสมบัติไม่เพียงพอข้ามประตูมังกรพวกเขาต้องพึ่งพาภูมิปัญญาและแข่งขันเพื่อโอกาสของตนเองเท่านั้นจางจิงรู้สึกว่ามีโอกาสอยู่ตรงหน้าเขาจะไม่ทำอะไรเลยก็คงจะไม่ได้ หลังแถว ซูผิงยืนเข้าแถวฟังการสนทนาของผู้ต่อแถวคนอื่นๆตรงหน้าเขาและค่อยๆเข้าใจนิกายถามหาสวรรค์มากขึ้น กลุ่มเด็กรวยก็ชมเชยกันพูดคุยและหัวเราะกันและในไม่ช้าการทดสอบก็จบลงทีละคนๆซูผิงรู้วิธีทดสอบแล้วมันง่ายมากเพียงวางฝ่ามือบนเสาขนาดใหญ่และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีผู้คุมที่ยืนอยู่ข้างๆจะประกาศผล ซูผิงเห็นบางคนเอามือแตะเสาและไม่มีอะไรเกิดขึ้น และบางคนไม่ถึงวินาทีที่สัมผัสเสาเงินก็เรืองแสงและลายมังกรที่อยู่บนนั้นก็ดูเหมือนมีชีวิต แถวยาวมากมีคนหลายร้อยคนไปทดสอบแล้วและพอผ่านไปสักพักเสียงคำรามของมังกรก็ดังสนั่นกระตุ้นผู้ชมทุกคน เขาเห็นชายหนุ่มรูปงามอยู่ข้างหน้าเสาเงินกำลังกดฝ่ามือลงบนเสาและลวดลายมังกรบนเสาเงินนั้นก็ส่งเสียงคำรามออกมา บนอาคารสูงชายชราหลายคนและผู้หญิงสกุลมู่หน้าตาตื่นใบหน้าของชายชราหลายคนยังแสดงความตื่นเต้นออกมาแบบไม่ปกปิดกายเซียนอีกหนึ่ง หญิงตระกูลมู่พยักหน้าเบาๆใช่หลงหยินเป็นคนมีพรสวรรค์อาจเป็นกายเซียนระดับสูง ในไม่ช้าชายหนุ่มรูปงามก็ถูกห้อมล้อมด้วยกลุ่มคนชุดขาวที่บินลงมาและเชิญเขาไปที่อาคารสูง ผู้ชมนับไม่ถ้วนมองด้วยความอิจฉาและดวงตาของผู้หญิงหลายคนก็เป็นประกาย มองอีกฝ่ายอย่างคลั่งไคล้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชายหนุ่มคนนี้จะต้องได้เดินไปบนวิถีแห่งเซียนในอนาคตและเขียนตำนานของเขาเอง คุณสมบัติเซียนชั้น3ไม่ผ่านเกณฑ์ แถวก็ดำเนินต่อไปจนมาถึงชายหนุ่มข้างหน้าซูผิงชายหนุ่มในชุดธรรมดาเดินออกจากเสาเงินอย่างเศร้าสร้อย เมื่อเห็นชายหนุ่มหันหลังกลับซูผิงตบไหล่เขาโดยไม่รู้ตัวและกล่าวว่าพวกเจ้าอย่าท้อถอยอาจมีโอกาสอื่นๆที่รอเจ้าอยู่ข้าคิดว่าโชคชะตาของเจ้าต้องไม่ธรรมดาและเจ้าจะกลายเป็นเซียนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ชายหนุ่ม หลังจากเงียบไป2 วินาทีชายหนุ่มก็ยกมือขึ้นแล้วพูดว่าขอบคุณข้าจะไม่เสียใจกับเรื่องนี้3 ปีในเหอตง3 ปีในเหอซีและอีก3 ปีข้าจะกลับมาอีกครั้ง มาเร็ว ตาเจ้าแล้วอย่าชักช้า หลังจากการเขาให้กำลังใจผู้คุมก็เรียกเขา ซูผิงเห็นสิ่งนี้และเดินไปที่เสายักษ์สีเงิน เอามือวางบนนั้นผู้คุมกล่าว ซูผิงวางฝ่ามือลงบนเสาเงินรู้สึกหนาวในขณะนี้เขารู้สึกว่าดูเหมือนมีของมีคมอยู่บนเสาเงินที่จ่อฝ่ามือของเขาเขาต้องการชักมือออกตามสัญชาตญาณแต่หลังจากคิดอีกที่สิ่งนี้อาจเป็นบททดสอบ ของมีคมแทงรัวมากเหมือนเข็มจิ้ม แต่ฝ่ามือของซูผิงหนามาก คุณสมบัติเซียนชั้นหนึ่ง ไม่ผ่านเกณฑ์ถอยไป ผู้คุมข้างๆเขาพูดอย่างเฉยเมย ซูผิงเลิกคิ้วเขาแน่ใจว่าของมีคมนี้เป็นการทดสอบเป็นไปได้ไหมว่ามันต้องการเจาะฝ่ามือและรวบรวมเลือดเพื่อสำรวจคุณสมบัติ เขาไม่ได้ถอยแต่กัดนิ้วอย่างรวดเร็วแล้วกดบนเสาเงินอีกครั้ง เจ้าหนูถอยออกมาเจ้าจะทำอะไร เมื่อผู้คุมเห็นการกระทำของซูผิงเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความโกรธ เป็นแค่มนุษย์กล้าดียังไงถึงไม่เชื่อฟังเขา ร่างของเขาสั่นและบินไปที่ด้านหน้าของซูผิงราวกับสายลมเขาต้องการโยนชายหนุ่มที่ไม่รู้สูงต่ำคนนี้ออกไปแต่ในขณะนั้นเองเสียงคำรามของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ก็ดังขึ้นราวกับมังกรยักษ์ในขุมนรกทั้งเก้า เสาเงินทั้งเสาสั่นสะเทือนและลายมังกรที่อยู่บนนั้นดูเหมือนจะฟื้นคืนชีพ ความตกใจและเสียงคำรามนี้ทำให้ร่างของผู้คุมหยุดชะงักเขาหยุดมือและมองซูผิงอย่างทึ่งๆลวดลายมังกรที่ขดอยู่นั้นกลายเป็นเงาจำแลงที่น่าเกรงขามในขณะนี้ก้มมองลงไปที่ลานและปล่อยเสียงคำรามเป็นเวลานาน ทั้งลานเงียบสงัดอีกครั้งและทุกคนก็มองมาที่เสานี้ด้วยความตกใจเพ่งมองไปที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง บนอาคารสูงชายชรากับหญิงสกุลลำต่างจังไก่และหันมามองความประหลาดใจปรากฏขึ้นในสายตาของหญิงสกุลมู่มังกรระดับสูงเช่นนั้นกายเซียนนี้น่าจะอยู่ในระดับสูงมาก ชายชราหลายคนก็ตื่นเต้นมากเช่นกันและสั่งให้คนพาเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ข้างพวกเขาชายหนุ่มที่สง่างามรู้สึกสับสนเล็กน้อยและใบหน้าของเขาก็ดูอึดอัดเล็กน้อยนอกจากนี้เขายังเห็นว่ามังกรเงินที่อีกฝ่ายกระตุ้นดูเหมือนจะดังกว่าของเขาเสียอีก ชายหนุ่มที่ซูผิงให้กำลังใจก่อนหน้านี้หันมองดวงตาของเขาเป็นประกายวันหนึ่งข้าจะส่องแสงแบบนั้น เซียนกายเซียน ผู้คุมกลับมารู้สึกตัวเขาตกใจเล็กน้อยในไม่ช้าเขาก็รีบฉีกยิ้มประจบและมองที่ซูผิงด้วยความประหลาดใจเจ้าหนูยินดีด้วยเจ้ามีกายเซียนที่ไม่มีใครเทียบได้เจ้าควรเข้าร่วมในนิกายถามหาสวรรค์ของข้า ซูผิงพยักหน้าแม้จะไม่รู้จักอีกฝ่าย ในเวลานี้ฝูงชนกระจายตัวและคนหนุ่มสาวในชุดสีขาวตัวยาว2-3คนก็เข้ามาหาซูผิงเชิญเขาไปที่อาคารสูง ซูผิงตามพวกเขาไปที่อาคารสูงและเดินตรงไปยังห้องใต้หลังคาที่ด้านบนอาคารทิวทัศน์ที่นี่สวยงามและฝูงชนที่ลานข้างล่างก็เป็นเหมือนมดซูผิงเห็นผู้หญิงคนนั้นบนรถลากและคนอื่นๆอีก2-3คนพวกเขาระงับกลิ่นอายไว้แต่ชายชราน่าจะอยู่ที่ประมาณอาณาจักรดวงดาว เจ้าหนูเจ้าชื่ออะไร ซูผิงครับ พ่อหนุ่มเจ้ามีกายาที่มีพรสวรรค์เจ้าควรจะเข้าร่วมนิกายนี้โดยตรงและไม่ต้องร่วมการทดสอบต่อไปแล้ว ชายชราคนหนึ่งพูดอย่างดีใจว่ารอกลับไปที่นิกายและตรวจสอบต้นกำเนิดกับกายาเซียนของเจ้าจะมีการประเมินเพิ่มเติมและจะให้ทรัพยากรการบ่มเพาะที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือเจ้า เจ้าต้องเริ่มเดินบนวิถีเซียนโดยเร็ว ซูผิงเลิกคิ้วต้องตรวจสอบต้นกำเนิด อย่างไรก็ตามเขาสามารถเข้าใจได้ท้ายที่สุดนิกายที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ต้องป้องกันไม่ให้มีคนเข้ามาล้วงความลับของนิกาย ครับ เจ้าหนูซูนี่คือผู้อาวุโสมู่ซึ่งรับผิดชอบในการสอนด้วยหากเจ้าได้รับการคัดเลือกให้บ่มเพาะในเมืองนี้เจ้าสามารถเข้าเรียนกับผู้อาวุโสมู่ได้ก่อนชายชราคนหนึ่งพูด ซูผิงมองไปที่ผู้หญิงตระกูลมู่ศิษย์น้อมพบอาจารย์ หญิงสกุลมู่ เพิ่งเคยเจอกันบนถนน คนอื่นๆอีกหลายคนที่ได้ทดสอบกายาก็ตกตะลึงเช่นกันประหลาดใจเล็กน้อย ตอนที่ 1150 เริ่มฝึก ตอนนี้ยังเร็วไปที่จะเป็นอาจารย์รอจนกว่าเจ้าจะกลับไปที่นิกายและทดสอบตัวตนของเจ้า ผู้อาวุโสกล่าว หญิงสกุลมู่ก็พยักหน้าเบาๆ ที่นั่งนี้จะเป็นของเจ้าอย่างแน่นอน ตกลง ซูผิงต้องตกลง เมื่อเห็นความเสียใจของซูผิงหลายคนที่อยู่ถัดจากเขาก็แอบสาปแช่งในใจทักษะการเลียแข้งเลียขานี้แข็งแกร่งเกินไปพวกเขาล้วนแต่ต้องการก้าวสู่วิถีแห่งเซียนกันทั้งนั้น ต่อมาผู้อาวุโสสองสามคนพูดคุยสั้นๆกับซูผิงและถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของซูผิงเมื่อเห็นว่าซูผิงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนิกายถามหาสวรรค์เขาจึงบรรยายเรื่องนี้อย่างภาคภูมิใจในทันที ผู้อาวุโสเหล่านี้เป็นศิษย์ของนิกายถามหาสวรรค์แต่เนื่องจากความสามารถของพวกเขาพวกเขาจึงก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยก็ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเว้นแต่จะพบกับโอกาสที่ยากมากและก้าวหน้าต่อไป ดูเหมือนว่าตั้งแต่สมัยโบราณอาณาจักรเทพดวงดาวจะเป็นอาณาจักรที่สูงที่สุดชนเพดานแล้ว ขณะสนทนามีเสียงของมังกรในการทดสอบดังขึ้นเป็นครั้งคราวเมื่อพระอาทิตย์ตกดินการทดสอบก็สิ้นสุดลงมีกายาเซียนทั้งหมด9คนรวมถึงซูผิง นอกจากนี้ยังมีพวกฐานะสูงหลายคนที่รอข้างล่าง จบแล้วได้เวลากลับภูเขาแล้ว หญิงสกุลมู่พูดอย่างใจเย็น ผู้อาวุโสหลายคนพยักหน้าด้วยความเคารพและทันใดนั้นมีคนโบกแขนเสื้อเสาเงินทั้ง9ต้นบนลานพลิกคว่ำดังก้องและสั่นสะเทือนจากนั้นแสงสีเงินก็ปะทุและหดกลายเป็นเข็ม9เล่มบินพุ่งเข้าไปในแขนเสื้อของผู้อาวุโส ด้วยพลังเซียนดังกล่าวดวงตาของทุกคนจึงเปล่งประกายเจิดจ้าและผู้ที่ไม่ผ่านการทดสอบก็รู้สึกเสียใจและเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม หญิงสกุลมู่บินไปหารถลากของนางเมื่อนางบินออกไปอาคารสูงด้านล่างก็สั่นสะเทือนจากนั้นอาคารสูงทั้งหลังก็ถูกดึงขึ้นจากพื้นดินและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันกลายเป็นเจดีย์ที่หมุนอย่างช้าๆและทิวทัศน์โดยรอบก็หมุนวนต่อหน้าต่อตาซูผิง ทันทีหลังจากนั้นเจดีย์ก็หดตัวและตกลงไปบนฝ่ามือของผู้หญิงสกุลมู่และจากไปพร้อมกับเสียงฟีนิกซ์ เหลือเพียงลานว่างเปล่าที่มีผู้คนนับไม่ถ้วนเงยหน้าขึ้นมองด้วยความอิจฉาริษยา ร่างของซูผิงและคนอื่นๆก็หดเล็กลงมองดูโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้ผู้ที่เข้าสู่วิถีแห่งเซียนเป็นครั้งแรกจะรู้สึกถึงความหมายและเสน่ห์ของการเป็นเซียนอย่างลึกซึ้ง ซูผิงคุ้นเคยกับมันนานแล้วและไม่คิดอย่างนั้นแต่เซียนคนอื่นๆรอบตัวเขาต่างตื่นตาตื่นใจบางคนมีแววตาเป็นประกายกำลังตั้งตานอนาคตของพวกเขาอยู่ เมฆรอบๆเป็นหมอกพัดผ่านหน้า บรรดาผู้ที่ผ่านการทดสอบได้ไปสวรรค์เป็นครั้งแรกและพวกเขาอุทานซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างทาง เป็นเวลานาน เมฆโดยรอบเต็มไปด้วยหมอกหลังจากผ่านเมฆและหมอกที่ทอดยาวออกไปหมอกที่อยู่ตรงหน้าก็ค่อยๆหายไปเผยให้เห็นยอดเขาและศาลาในเมฆ ดินแดนอันน่าเกรงขามและน่าตกตะลึง มันกระบี่ปักอยู่ด้านนอกประตูภูเขาซึ่งยาวกว่า100 เมตร ฟีนิกซ์ลากรถบินผ่านไปและเห็นยอดเขาอื่นๆมากมายตลอดทางซึ่งทำให้ทุกคนในเจดีย์ตื่นเต้นและรู้ว่าพวกเขามาถึงดินแดนแห่งเซียนแล้ว ไม่นานหญิงสกุลก็พาทุกคนไปที่ยอดเขาซึ่งดูเหมือนจะเป็นตำหนักลงทะเบียนเจดีย์หมุนและปล่อยทุกคนภายใต้การนำของอาวุโสหลายคนพวกเขาก็ต่อแถวลงทะเบียน มีกระจกบานใหญ่ซึ่งสามารถส่องชีวิตในอดีตและปัจจุบันของทุกคนได้ เพื่อป้องกันมิให้สายลับคนอื่นเข้าไป กระจกบานนี้เป็นสมบัติล้ำค่าคงจะดีถ้าขโมยไปได้ซูผิง พึมพำในใจขณะมองกระจกยักษ์ แต่สุดท้ายเขาก็ยับยั้งไว้ ในไม่ช้ากระจกขนาดยักษ์ก็ส่องประกายผิงเห็นตัวเองและพบว่ามันยังคงเป็นใบหน้าของเขามองมาที่เขาอย่างเงียบๆเหมือนมองกระจกตามปกติ แต่คนอื่นจะสะท้อนใบหน้าที่แตกต่างกันมันเป็นชีวิตก่อนหน้านี้ผู้หญิงบางคนเป็นผู้ชายที่แข็งแรงในชาติก่อนและบางคนก็เป็นผู้ชายหุ่นล่ำซึ่งเคยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในชาติก่อนกลับชาติมาเกิดหลังจากถูกทารุณกรรมและการตายต่างๆนานาแต่ของซูผิงมันกลับทำให้พวกเขาประหลาดใจ ฮะ เมื่อเห็นภาพสะท้อนในกระจกของซูผิงผู้อาวุโสคนหนึ่งในอาณาจักรเจ้าดวงดาวที่ตำหนักลงทะเบียนก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะมองซูผิงขึ้นลงข้าไม่เห็นชาติก่อนหน้านี้ของเจ้ามีคนจงใจปิดกั้นชีวิตที่ผ่านมาของเจ้าเจ้ารีบอธิบายมาอย่างตรงไปตรงมาซะ เจ้าเป็นใครกันแน่ ก่อนที่เขาจะพูดคำสุดท้ายเสร็จก็มีการเปลี่ยนแปลงในกระจกยักษ์ภาพสะท้อนของซูผิงหายไปและชายผู้น่าเกลียดก็ปรากฏตัวขึ้นกำลังขอทานอยู่บนถนน ชาติก่อนข้าเป็นขอทาน ผู้อาวุโสชะงักไปครู่หนึ่งด้วยความสงสัยและมองไปที่ซูผิงทำไมมันไม่ตอบสนองทันทีแปลกกระจกซันเซิงมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าช้าหรอเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเองว่าสถานการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเขาก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย แต่ในขณะนี้ชีวิตก่อนหน้าของซูผิงปรากฏขึ้นในกระจกซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าซูผิงไม่ใช่สายลับชั่วร้าย ในไม่ช้าภาพชีวิตของซูผิงก็ปรากฏขึ้นในกระจกอีกครั้งเขาเกิดเป็นลูกชายของครอบครัวที่ร่ำรวยแต่เขาก็อาภัพและต้องอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารถูกคนอื่นรับไปเลี้ยง เขาได้เรียนรู้ทักษะเชี่ยวชาญการฝึกร่างกายและร่วมการทดสอบเข้าร่วมนิกายถามหาสวรรค์ ฉากเหล่านี้ฉายไปแต่ผู้อาวุโสยังจำมันได้ทั้งหมด ไปซะ ผู้อาวุโสโบกมือเนื่องจากมันไม่มีปัญหาอะไรเขาจึงไม่ได้สนใจที่จะเค้นหาคำตอบสำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถอธิบายได้แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่ามีคนเข้ามาแทรกแซงมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมาเล่นแง่ที่นี่ ซูผิงก้าวถอยหลังจากกระจกบานใหญ่อย่างไม่พอใจแต่ก็แอบรู้สึกโล่งใจ เขาแอบพูดในใจทันทีว่าระบบฝีมือนายหรือเปล่า เมื่อเขาเห็นฉากชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาซูผิงก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและคิดว่าเขาเป็นขอทานจริงๆในชีวิตก่อนหน้านี้แต่เมื่อเห็นประสบการณ์ชีวิตในภายหลังเขาก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระล้วนๆใช่ฉันใช้กลอุบายนิดหน่อยเพื่อช่วยนายแต่เป็นเพราะนายอยู่ในสนามบ่มเพาะอยากคาดหวังให้ฉันช่วยนายถ้าเป็นภายนอกระบบพูดด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่ง จงขอบคุณฉันซะไม่อย่างนั้นนายจะถูกกวาดล้างในไม่ช้า ฉันต้องซาบซึ้งที่นายทำให้ชีวิตก่อนหน้านี้ของฉันน่าสมเพชขนาดนั้นด้วยเหรอนายอิจฉาความหล่อของฉันแน่ๆเปล่าซะหน่อยชิ ระบบกรีดร้องและเงียบไป ซูผิงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังเอาแขนโอบหน้าอกตัวเองสะบัดตูดหันหลังให้กับคนอื่นแสดงความดื้อรั้นและความโกรธของตัวเอง ระบบนี้ซูผิงเลิกคิ้วขึ้นและไม่พูดอะไร ซูผิงตอนนี้เจ้าได้รับการยอมรับจากนิกายแล้วเจ้าสามารถเรียนรู้กับอาจารย์ของเจ้าได้แล้ว เมื่อซูผิงกลับมาหาหญิงสกุลมู่และคนอื่นๆผู้อาวุโสก็เดินมาพูดด้วยรอยยิ้มเพื่อเป็นการเอาใจผู้หญิงสกุลมู่และชนะใจศิษย์อย่างซูผิงเพื่อนาง หญิงสกุลมู่ก็จ้องไปที่ซูผิง แม้ว่าซูผิงจะเรียกนางว่าอาจารย์เร็วเกินไปแต่ตอนนั้นมันเพื่อการประจบเท่านั้น ศิษย์ขอคารวะอาจารย์ซูผิงพยักหน้าและเรียกอาจารย์อย่างไม่ลังเล ความอ่อนโยนปรากฏขึ้นในตาของหญิงสกุลมู่นางพยักหน้าและกล่าวว่าเอาละจากนี้ไปเจ้าจะเป็นศิษย์ของข้านี้และข้าจะพยายามสอนเจ้าให้ดีที่สุด ครับซูผิงพยักหน้า ในเวลานี้คนอื่นๆที่มีกายเซียนก็เข้ามาขอเป็นศิษย์กับหญิงสกุลมู่ด้วย มีเซียนทั้งหมด9คนและมี6คนมาหานาง ส่วนอีก3คนเข้ามาปฏิเสธหญิงสกุลมู่และให้เหตุผลว่าพวกเขามีเป้าหมายไม่ตรงกับนาง หญิงสกุลมู่บอกว่าไม่เป็นไรเมื่อการทดสอบของทุกคนสิ้นสุดลงนางจึงพาศิษย์ที่เต็มใจติดตามนางออกจากภูเขานี้ผ่านเมฆและหมอกผ่านภูเขาและในที่สุดก็ไปถึงยอดเขาที่โดดเดี่ยว บนยอดเขามีตำหนักโบราณล้อมรอบด้วยเมฆและหมอกในพื้นที่เปิดโล่งของตำหนักสามารถเห็นศิษย์บางคนกำลังฝึกวิชา เมื่อเห็นฟีนิกซ์ศิษย์หลายคนบนภูเขาก็รู้ว่าอาจารย์ของพวกเขากลับมาแล้วยกเว้นศิษย์บางคนที่กำลังฝึกฝนศิษย์คนอื่นๆรีบไปที่ห้องโถง อาจารย์กลับมาพร้อมกับศิษย์ใหม่ เยี่ยมเลยของเล่นใหม่ อื้อในที่สุดก็ไม่ต้องโดนกดหัวสักที ศิษย์เหล่านี้รวมตัวกันที่ทางเข้าห้องโถงมองไปรอบๆอย่างตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก หญิงสกุลมู่บินลงพื้นปล่อยซูผิงและคนอื่นๆออกจากสมบัติ ศิษย์ใหม่ทั้ง6คนรวมถึงซูผิงยืนอยู่ข้างหน้าและคนอื่นๆยืนอยู่ข้างหลังส่วนศิษย์เก่าที่ประตูภูเขากำลังเฝ้าดูอยู่นอกห้องโถงอย่างอยากรู้อยากเห็นเมื่อพวกเขาเห็นศิษย์ใหม่ทั้ง6พวกเขาทั้งหมดก็ค่อนข้างแปลกใจ อาจารย์รับศิษย์ใหม่6คนในคราวเดียวจริงหรอ ข้าได้ยินมาว่าเต๋าเซียนในตอนนี้กำลังรุ่งเรืองมันถึงได้ให้กำเนิดอัจฉริยะหลายคนนี่เรื่องจริงเหรอ ข้าได้ยินว่ายอดเขาเป่ยหยานเองก็รับศิษย์กายเซียนมามากในปีนี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเต๋าเซียนคงจะครอบงำเราอีกครั้งแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วอาจารย์เก็บเกี่ยวได้ไม่แย่เลย ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ข้างนอกหญิงสกุลก็นั่งอยู่เหนือทางเข้าโถงและฟีนิกซ์หลากสีก็กลายเป็นนกฟีนิกซ์ตัวเล็กๆอยู่บนไหล่ของนาง สกุลของข้าคือมู่และชื่อเซียนของเขาคือเสวียเฟิง หญิงสกุลมู่ดูสงบและมองทุกคนการฝึกฝนภายใต้ตำหนักของข้าเจ้าต้องทำตามกฎ8ข้อของนิกายถามหาสวรรค์และกฎ3ข้อของตำหนักข้าผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจะถูกสลายฐานบ่มเพาะหรือเลวร้ายที่สุดคือถูกขับไล่ นอกเหนือจากนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดด้วยเรื่องมารยาทเจ้าเพียงแค่ต้องฝึกฝนให้ดี ทุกคนก้มหน้าและฟังอย่างเงียบๆหญิงสกุลมู่พูดถึงกฎสำคัญ8ข้อและกฎย่อย3ข้ออีกครั้งไม่มีอะไรมากไปกว่านิกายถามหาสวรรค์เป็นนิกายเซียนที่ชอบธรรมและไม่ฆ่าชีวิตเป็นผักเป็นปลาการฆ่าไม่ได้หมายถึงสัตว์ร้ายแต่หมายถึงมนุษย์ โดยย่อก็คือไม่มีอะไรขัดกับการเป็นคนในหลักจรรยาบรรณซูผิงแอบพูดในใจดูเหมือนว่าวินัยของประตูเซียนนั้นจะไม่เข้มงวดเกินไป เว้นแต่จะเป็นผู้ที่บ้าคลั่ง เมื่อรู้กฎทั้งหมดการฝึกฝนก็จะเริ่มต้นขึ้น ถัดจากเขาศิษย์คนสนิทก็นำชามาให้เด็กใหม่และทุกคนก็ดื่มชาและก้มหัวลงเป็นการสิ้นสุดพิธี พวกเจ้าทั้ง6คนมีกายเซียนและโชคชะตาก็กำหนดมาให้ไม่ธรรมดาแต่ในทางปฏิบัติเจ้าไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการพึ่งพาทรัพยากรเซียนนี้เป็นเพียงสะพานเชื่อมสู่สวรรค์เท่านั้น เจ้าต้องพึ่งพาตัวเองเพื่อเดินบนเส้นทางของตัวเอง หญิงสกุลมู่พูดกับทั้ง6คนภายใน1ปีหลังจากที่พวกเจ้าเริ่มฝึกเจ้าจะนอนกับผู้ฝึกหัดคนอื่นไม่มีกรณีพิเศษข้าจะคิดหาการฝึกเฉพาะสำหรับเจ้าเมื่อผลงานของเจ้ามาสมกับคุณสมบัติของเจ้า ทุกคนมีทรัพยากรที่จะก้าวเข้าสู่ประตูชั้นในมีศักยภาพที่จะทะยานสู่วิถีแห่งเซียนแท้จริงและแม้แต่ศักยภาพที่จะก้าวล้ำค่าผู้เป็นอาจารย์ ทุกคนตกลงพร้อมกันยกเว้นซูผิงทุกคนเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แซงหน้าอาจารย์ มีศักยภาพอะไรขนาดนี้ ศิษย์หลายคนที่อยู่ด้านหลังมองพวกเขาด้วยความอิจฉา หลังจากนั้นหญิงสกุลมู่ก็เรียกศิษย์เก่ามาพาศิษย์ใหม่ไปที่พัก วันแรกบนภูเขาคือทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม วันที่สองเป็นการสอนวิธีบ่มเพาะ ส่วนหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับการพยายามของพวกเขาเอง ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าเรียกข้าว่าเจ้าเฟิง ชายหนุ่มรูปงามผู้แข็งแกร่งนำซูผิงไปที่ตำหนักบนยอดเขาเข้าไปในสถานที่คล้ายลานสี่เหลี่ยมและกล่าวขณะเดินไปว่าพวกเจ้าทุกคนมีกายเซียนถ้าฝึกฝนให้ดีพวกเจ้าก็จะเข้าไปที่ลานชั้นในได้ในอนาคตอาจารย์ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เป็นพิเศษเพราะท่านไม่ต้องการให้พวกเจ้าใจร้อนและทะนงตน หลายคนพยักหน้าทันทีเข้าใจที่อาจารย์ต้องการจะสื่อ ด้วยคุณสมบัติของพวกเจ้าพวกเจ้าจะสร้างอุดช่องว่างระหว่างพวกเจ้ากับคนอื่นๆได้ในไม่ช้า จากนั้นเราจะได้ฝึกฝนร่วมกัน เจ้าเฟิงยิ้มทำตัวเป็นมิตรมาก เมื่อจัดที่พักอย่างเหมาะสมศิษย์หลายคนก็เดินไปมาบนยอดเขา วันที่สอง พวกเขาก็ถูกหญิงสกุลมู่เรียกไปสอนการฝึกเบื้องต้น นี่เป็นวิธีการฝึกฝนของนิกายถามหาสวรรค์บทแรกแบ่งออกเป็น9ระดับเมื่อฝึกจนครบทั้ง9ระดับก็จะสามารถไปถึงอาณาจักรดวงดาวได้ บทที่2แบ่งออกเป็น3ระดับซึ่งสามารถส่งผลให้ไปถึงอาณาจักรเจ้าดวงดาวได้ บทที่3คืออาณาจักรเทพดวงดาว และเคล็ดบ่มเพาะนี้ก็มีถึง5บทจากคำพูดของหญิงตระกูลมู่ซูผิงสัมผัสได้ถึงพลังอันทรงพลังของนิกายถามหาสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่อาณาจักรเทพอมตะอย่างแน่นอนแต่เหนือกว่าเทพอมตะ หลังจากสอนแล้วหญิงสกุลมู่ก็ออกไปปล่อยให้ทุกคนแยกย้ายกันไปฝึกหากไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาศิษย์พี่ในนิกายได้ เส้นทางสู่การเป็นเซียนนั้นน่าเบื่อมันไม่เหมือนกับโลกของซูผิงที่นี่ไม่มีจักรวาลเสมือนจริงที่คุณสามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงและเกมทุกประเภท ดังนั้นศิษย์พี่ในนิกายจึงสนใจศิษย์หน้าใหม่เหล่านี้เป็นอย่างมากและหลายคนก็เต็มใจมาช่วยและมีส่วนร่วมกับผู้มาใหม่ในไม่ช้าศิษย์ใหม่บางคนก็ได้รับบาดเจ็บและซูผิงก็ได้เห็นพลังและวิธีการของศิษย์พี่เหล่านี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง